อันนี้ก็ผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ แล้วก็ช่างพง
ให้ครับ เขาแล้วมันเหมือนนี้ เฮ็ดไปเฮ็ดไปแล้วตั้งปูนไปไปแล้ว
มา เอฟซี มาทานข้าวด้วยกันเด้อ
ต้องได้ฮื้อ
โจ้ ขยับอีกโจ้ เออ
มื้อนี้ก็เทอีกบ่ มื้อนี้ไม่ได้เท
ของพระอาจารย์เพิ่นให้ ก็เลยเหลือเงินนั้น ของเขาเอามาจ่ายค่าคนงานของเขาบ่อยนะ เพราะว่าประชุมกันแล้วเนาะ ก็สิให้นาไปลงไปแล้วให้ค่า
ยับไปทางอันนี้ไอ้นี่อีก
ไม่ได้น้ำรองคอ
น้องเฮาอยู่
ก็ได้กำนั้น
เฮ็ดเฮือน ค่าสร้างกับค่าเฮ็ดเฮือนเนี่ยมันสูสีกันนะ ผมเฮ็ดเฮือนนะ
ค่าสร้างและหลายกว่าค่าของ
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว อยู่บ้าน จ้าง
เอาโฮอิ่มแล้วโฮ
งานดีๆ มีต้อง 40,000 จ้างเขาปู 30,000
แม่น
สูสีกันในค่าสร้าง
อันนี้มันจะมีหนังเลยนะ
อยู่โคกค่ะบอกค่าสร้างปูกระเบื้อง 30,000 40,000 กว่า เขาซื้อกระเบื้องมา 30,000 กว่า
อาทิตย์เป็นอาทิตย์เอาเอง โอ้ย หลายเฮ็ดเฮือน
แม่นเอาไม้นี่ก็แพงอีกไม้นี่ สี จ้างไม่ได้เลย ไม้ดีๆ
เอาเข้ามา มึงหลายแล้ว
ตอนแรกเขาก็อุ่นนะ อะไรเนี่ยติดเขาค่ะ โอ้ ดูคนดูรถ
เป็นงาน เป็นแรงงานตั้งแต่นั้นมา
แม่
สมมุติมีเวลาว่าง
หลาย
มันเกิดเป็นงานก่อสร้าง
งานหลายเนาะ
งานก่อสร้างกับให้ตำบลบกตูมรับ
แซ่บบ่แม่เฒ่า
เดินแบบ
แซ่บ
ร้องเพลง มุก
อยู่มุกด้วยงานกาชาด
เดี๋ยวคืนนี้นะ สิเอารางวัล ลุ้นมาปีบ่รู้
เข้ามา เข้ามา
จะมีหรือเปล่า กินอยู่บ่แต่ อ่ะ ป้า
มีอะไรจริง
ไปเย็นไปมือจูบพระเจ้า จูบแล้วกองไว้
กองไว้แล้วก็กิน จุดปอกมันร้อนแล้วก็ปากนี้
จุดูดน้ำมันหมดแล้วก็ปะไว้เนาะ โหมัน
น้ำนุ่มมันใหญ่
มีได้กินเลยอ่ะ
เยอะน้ำนุ่มมันได้จับเอาเลยเนาะ
เออ มันร้อน ปืนมันก็ปะไว้ หั่น หั่นกินสักพัก พักก็เอามาจุ่ม รู้มันหมดแล้วเนาะ
เนาะ หรือว่าทับมันเตะเลยเหรอ
ลูกเขยมีเหี่ยวนี่
เท่ากันก็เดี๋ยวว่าเป็นคือเด็กน้อยเกิดใหม่เนาะยายเนาะ
หรือว่าน
อนพ่อแล้วก็โป่งไหมเนาะ
จับมือเนาะมันปุ่ม
กัปตันไม่มาเลยนะ
นี่ก็เจ็บอยู่เนี่ย
ยกห่อเลยดี
ยกมาจนจับจนหนังหมดเลย
แต่ว่ามาแต่ยังนอน
ฝากวางเลย
ยกเขาหมดก็หมดเนาะโอ้ยยกกับนี่นะอันหลายนะมันเหลือ
ยกหมอก็ยังไปเอ็ดใหม่อยู่ว่ามันจะเวลา ก็หลายคน ไม่เอ็ดนะเรา อยู่นี่
ไปเอ็ดก็ได้เร็วไข่ละบ่ เป็นปีก็บ่ได้
แล้วก็เที่ยวไปเอ็ดอยู่นั่นแหละ ทำมันน้อย
เด็กไม่รัก
ใครมาวะ ใครมาวะ ใครมา ใครมา โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้ย มาช้าจังเลย ดีกว่าไม่มา
ใช่
เอามาคนเดียวใช่ไหมลูก
อ๋อ มาคนเดียวครับ
จริงเหรอ
น้อยลงคลิปอยู่ เดี๋ยวขึ้นมา
โอ้
เนี่ย เป็นไง เสร็จพิธีหรือยัง
เสร็จแล้ว ไปกินข้าวไป
อ๋อ โอเค
ไปผูกข้อต่อแขน เอา ช่องใหญ่มาแล้ว โอ้โห โอ้โห
เป็นยังไงครับ โอ้ ป้าย
ได้ โอ้ ผูกแขนพอดี
โอ้ สวยมากเลย
โอ้ มา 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 โอ้ รออยู่ รออยู่ มา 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 มา
ข้าวพอดีเลย
มากินข้าวเลย น้องไอซ์ล่ะ
น้องไอซ์ลงคลิปอยู่ เดี๋ยวขึ้นมา
อ๋อ อยู่นู่นเหรอ
ใช่ เดี๋ยวรอน้องไอซ์ก่อน นี่ไง
ยัง
ก็กำลัง
ไปเบิ่งน้อง กินข้าวกันอยู่
น้องไห้ เนาะ เอ้า อิ่มแล้วบ่ตรงนี้
อิ่มแล้ว
อิ่มไวจัง
อ้าว เขามากินนะ เขาไม่ได้เดินทางมานะ
กัปตันก็มากินเลย
เดี๋ยวผมรอน้องไอซ์ก่อน กินเลย กินเลย
ถ้าน้องไอซ์ไม่มา กินไม่ได้
ใช่
ต้องรอน้องไอซ์ก่อน
วันนี้ก็เป็นวันดีนะที่วันส่งมอบบ้านอย่างเป็นทางการเนาะ ลุงถนอมนะ เป็นไงบ้างครับลุงถนอม ดีใจไหม
ครับ ดีใจครับ ดีใจมาก
โอ้ ดีใจ วันนี้แต่งตัวหล่อเลย
<laughs> วันนี้ใส่ลายสก๊อตเลย
ใส่เดฟ ใส่เดฟ
ใส่เดฟด้วย เห็นไหม เหมือนกัปตันเลย โอ้ ต่อไปลุงหนอมก็จะแต่งตัวดูดีเลยแบบนี้นะ
ไม่ได้อยู่นะ ไปตลอดนะครับ
สีอะไรก็เสร็จเรียบร้อยบ้านลุงถนอม
อันคลิปนี้นะสิ
แล้วทำไมมันมืด
ให้แบบนี้นี่ ตัดมาเด้อ
ใครเอาอะไรมาแต้ม
มีแต่คนมา
กัปตันก็มาถึงแล้วนะครับ
น้องไอมันสิย่างขึ้นมาหรือมันสิขี่หยังมา ใช้ลงไปลงคลิปแล้วเพจ
เด็ด นางปอกินของใหญ่
ดีมากครับ
หนาวเลย
ก็กัปตันมาจะเลย กันครับที่อยู่ด้วยกันเราที่อยู่ซ่องเจ้าสายเลยนะครับผม ที่มาอยู่ที่นี้ด้วยกันนะครับผม น้องอายก็ลงคลิปไปนะครับ ดูบรรยากาศกันนะครับ
หาคู่นี่โจ้
คือเพอหาคู่หาคือโจ้
ใหญ่เขาเลย
โจ้
หานะเลย
อันนั้นพี่โจ้โดนหาคู่แล้วนะครับ
เออ ดูน้องปอนก็
โอ้ น้องปอนแตงสองมือเลยนะครับผม
แตงสองมือเลย
แตงทั้งมะเขือ
แตงทั้งมะเขือ
แตงทั้งมะเขือ กัดแตงหนึ่งคำ กัดมะเขือหนึ่งคำ
คำ ดู
ดู โอ้โห สองมือ
สองมือเลย เออ
มันจะมักอันนี้ได้นะ เมื่อคืนนี้โคหมูแล้วไม่ได้กินข้าวอ่ะ
ถ่ายคลิป เป็นอีกแล้ว
ยังคนส่งยากเนาะ
มือซ้ายมะเขือ
มือซ้ายมะเขือ มะแตง โอเค คลิปแค่นี้ครับ